อันนี้ได้สองได้ที่หนึ่งโอ้
สองเล่นเกมที่หนึ่ง
เป็นเกมซอมบี้จริงๆด้วยอ่ะ
มีคนมาดูด้วย ต่อคิวลูกแป๊บนึง เอา
เฮ้ยอันนี้แสดงว่ากดนี้กดแน่
เกมอะไรไม่รู้ครับ
เฮ้ยพี่หนึ่งมันมีอันนี้ให้กด คือคือกด
เกม
มา
ไปลุย
หมดแล้วหรือเปล่า
ฮะ ไม่มันจะมาของมันเอง
เสียงน่ากลัวจังเลย
เริ่มก่อนไหม
เอานี่ไหมด่านเนี้ย
เออเออเออ
เอาเอา เอส ซี พี
เอาเลย
เจ๊
อันนี้มันเป็นมันจะเหมือนปุ่มนี้มันจะให้สแกน
คนเลือก คนเลือกคือน้องสอง
เอาปืนไหน
เลือกปืนเลือกปืนโหดๆลูก
เอาปืนเอาปืนอันนี้แล้วกัน
อ่ะเลย
กด
กด yes เอา
น้องซองล่ะ
เออน่ากลัว
เอา
ถ้าสองตายพี่หนึ่งยิงแค่สองนะ
เออ
ได้
ยิงแค่สองนะ
นี่มันจะเป็นปุ่มเหมือนแบบถ้าเรา
อะไรอ่ะ มันมีมันมีแก้ puzzle ให้ดูด้วยนะ อะไรอ่ะ
จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ครับ
ปืนกะลิกันเมื่อกี้สองเลือกปืนกะลิกัน
เข้ามาโหมดเดิม
หมดเดิมแต่ว่า
มันจะเจิดมา มันจะจัดมานะหนึ่งสองสาม
แสงสีเสียงแสงสีเสียงอ่ะ ลำโพงแสงสีเสียง
อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เริ่ม มันพุ่งมันพุ่ง
ยิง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 
<laughs>
ยิงซ้
ช่วยกันยิงช่วยกัน น้องเนยก็หา
โอ้ย โอ้ย ยิงหัวยิงหัวยิงอ่ะ
ยิงช่วยกัน หันหานะ
เออเออจับเลย มาดิ มาดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เริ่ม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 อุ้ยผีทะเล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 ซอมบี้ผีทะเลซอมบี้อุ้ยอันนี้ทุกคนน่ากลัว คนน่ากลัว ยากอยู่นะ อันนี้ฝั่งนี้ก็มีโอ้โห มันเลือกปืนใหม่เลยขนาดเนี้ย
ไม่เห็น
เอามือดิ
ไม่เห็นพวกเรายิงปืนเลย
เอือ ตาย
ไม่เห็นยิงปืนเลย
กลับมากดที่หนึ่งฝั่งที่หนึ่ง
game over
ฝั่งที่หนึ่งต่อมา
จบแล้วครับจบเกมแล้วให้น้องก็เขา
ฝั่งที่หนึ่ง
ำจบแล้วเหรอ
เล่นต่อ จบแล้วพวกเธอตายหมดแล้ว เอามา ตายหมดแล้ว ยังสงสัยว่าตัวเองตายยังไง พวกเราไม่ยิงปืนมันก็ตายเนาะออกมาให้น้องเขาเล่นโอเค นะครับ นะครับ สุดยอดพี่หนึ่งกับพี่สอง
ไปของ น่ากลัว เอฟเฟกต์คือได้
<laughs> โอเค ตรงนี้เป็นสำหรับเด็ก ไหนไปเล่นอะไรต่อ
ไปเล่นเดินต่อ
ปืนนี่ป่ะยิงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พังแล้ว
ไม่มันพังแล้ว
ยิงนู่นนะ
อันนี้ไหมเนี่ยมาวิ่งเนี่ยน้องสองมาวิ่งเร็ว เตรียมตัววิ่ง
สองหนึ่งสองเหรียญ
สองเหรียญ
ขอคนละสองเหรียญ เอาเตรียมตัววิ่ง ยินดีต้อนรับสู่โหมดออนไลน์กด
เล่นเดียว
กด
วิ่งแข่ง
กด ไปแล้วครับ
เอางี้เอาหมีแพนด้า
น้องสองน้องหนึ่งไปดูซิครับ น้องหนึ่งเอาเตรียมตัว คนละเทีย
มีแค่นี้เหรอ
เนี่ย รอบแรกโกยัง สตาร์ทสตาร์ทแล้วเตรียมด้วย อันนี้น่าจะโยกซ้ายโยกขวานะ
โอ้ยทำดี
ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่เกมวิ่งนี่เนี่ย เป็นกีฬาเราเลือกเราเลือกกีฬาเพชรลาน ไม่ได้วิ่งรอบที่สองหมุน รอสัญญาณสตาร์ทหมุน หมุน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 อ่ะหมุน หมุนเร็วเร็วหมุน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 
เดี๋ยวเบาๆ
ถ้าจะปล่อยก็คือทำอย่างนี้ อัพ ได้เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่สามคะแนน
สามสิบจุดสองสองสองเก้า น้องน้องหนึ่งต้องเลือกวิ่ง
สองอยู่ที่หก
เอาเหรอ ต่อไปเป็นการวิ่งมาเนี่ย
แต่ว่าต้องทำยังไง
สามจุด รางวัลที่ได้รับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เอาไปดิ วิ่งยังไง
เอามันหมดแล้วหมดเกมแล้ว หนึ่งเล่นอะไรลูก
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นเราไปเล่นอันหนึ่งก็ได้ มาเล่นอะไรต่อ
ชุดบาสไหม
เล่น ชุดบาสชุดบาสไหน ชุดบาสนี่ป่ะ
อันเดียว ใส่แล้วนะ
หยอดอันเดียวอ่ะเดี๋ยวนี้ว่ะ เออเดี๋ยวนี้เอา เอา
มันจะมีจำกัดเวลานะ สองคนสิ
มาแล้วมาแล้วแล้วเอาชุดชุด ชุดเลยสอง โดนหน้าเจ้าเอง นะ โยนแรงๆลูก โยนแรงๆ แรงๆโยนแรงๆ หมดเวลาป่ะ หมดเวลาแล้ว
เวลาละ
เอากับพี่นะ
ได้กี่อันอ่ะ
ฮะ อีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงออกกำลังกายลูก เริ่มกดสตาร์ท
เดียวอันเดียวพี่รู้สึกว่าถ้ามันคู่มันจะขยับซ้ายขยับขวา
มันใส่อ่ะไปลุยลุย ให้มันเข้าเด้อ
อุ้ยสองมือเข้าแล้วอ่ะ
โยนสูงสูงน้องสองโยนสูงสูง อีกแรงกว่านั้นแรงกว่านั้น เออน่าได้เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วไป ไป โยนแรงๆสอง แรงกว่านั้น เออเข้าแล้ว เข้าแล้ว แรงแรงแรง แรง จะหมดแล้ว หมดเวลาได้ได้แต้มเท่าไหร่ ได้แต้มเท่าไหร่ หมดเวลาแล้ว
สี่สิบสาม
เท่าไหร่น่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สี่สิบสาม
ดูยังไงอ่ะ
หกสิบสอง
เหลือสองลูก
โอเค อ่ะ จบ เพียงเท่านี้ครับผม บาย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 หน่อย บาย